สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ก็มาเจอกัน รอบเย็นเลยนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะเนาะก็ประมาณเนี่ยนะครับ เนี่ยเกือบห้าโมงเย็นนะเพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆสิบหกนาฬิกา ห้าสิบนาที นะครับก็วันนี้พอดีผมยุ่งยุ่งงานนะเพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็ ยุ่งงานก็เลยไม่มีเวลานะครับแล้วตอนนี้นะครับตอนเย็น นะครับตอนเย็นผมก็นะครับเสร็จงานแล้วพอดีพาเด็กๆนะครับมาฉีด ฉีดวัคซีนฉีดไข้หวัดใหญ่นะนะครับฉีดฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ นะครับพอดีจะเปิดเทอมแล้วนะครับนอนนี่นะครับนี่ เนี่ยตรงคลินิกตรงนี้นะเพื่อนพี่นี่นะครับก็พอดีแม่เขาพาเด็กๆไปนะครับเนาะ ก็เลยว่างๆนะนะครับว่างๆก็ มาชมพระที่พอดีนะครับอยู่ในรถนี่แหละนะครับ เพิ่ง เพิ่งได้มาวันนี้นะเพื่อนพี่นะครับในกระดูกในรถเนี่ยนะเพื่อนพี่นะก็ชมกันในรถแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเนาะเพราะวันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปนะครับก็เนี่ยเมื่อนี้นะ ก็มาจอดรถในวัดนะวันนี้นะเนาะก็ตรงเนี่ยตรงเมนตรงลานวัดนะครับเนาะนี่ นะครับก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะระหว่างรอเด็กๆเขาไป ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับเนาะกันไว้ เพื่อเปิดเทอมนะเพื่อนพี่นะเนาะกันไว้นะครับเนาะก็ นี่นะครับก็เลยพาเพื่อนๆพี่นะครับน้องมาชมนะครับเนาะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดลาดปลาเค้านะครับปีสองห้าสองหนึ่งนะครับที่ เพิ่งได้มาใหม่นะครับเนาะองค์นี้เป็น เนื้อผงเกสรนะนะครับเนื้อผงเกสรดูก่อนนะ นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูแนวทางการเล่นหา กันเช่นเคยนะครับแล้วก็ขอนะครับ วันนี้ไม่ได้ลงกล้องก็ขอซูมจากโทรศัพท์แล้วกันนี่นะครับนี่นี่เนื้อผงเกสรนะครับนี่ ดูคร่าวๆนะนะครับนี่ แล้วดูรอยขูดนะวิธีการสร้างนะครับล็อกแล้วก็นะครับ ความนี่ ความคมชัดของยันนะครับผมนะ นี่นะครับ กึ๊บนะพอดีประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวอ่ะ เรามาดูแนวทางการเล่นหากันนะครับเนาะก็ วันนี้มันมันนอกสถานที่นะครับเราถ่ายในรถนะพอดีนะแล้วก็ ว่างๆนะครับถ่ายในรถแล้วตอนนี้ผมไม่ได้เอา ผมไม่ได้เอาเสียบไม่ได้เสียบไมค์นะนะครับถ้าเสียงเบาเสียงไม่ชัดยังไงต้องขออภัยกันล่วงหน้าก่อนนะครับผม นี่นะครับผม ก็มาดูแนวทางการเล่นหานะนี่เห็นไหมครับ ก็เล่นทั่วๆไปนะครับในนี่หลังยันนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดลาดปลาเค้านี่นะครับผม นี่นะนะครับก็เนี่ยประมาณนี้พี่เนี่ย เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเนี่ยเนื้อผงเกสรนะครับก็จะมีเนื้อว่านสบู่เลือดเนื้อผงธูปเนื้อผงใบลาน นะครับมีวันหน้าหลากหลายนะครับพระกูนี้นะครับ เดี๋ยว พระคู่นี้มีวันหน้าหลากหลายนี่นะครับประมาณนี้นะครับนี่อันนี้ในคมชัดลึกเห็นไหมครับ จะมีวันหน้าหลากหลายนะครับเพราะพระทำมือนะนี่นะพระทำมือนะครับนี่นะครับ ก็ผสมอันนั้นแก่อันนั้นแก่อันนี้นะครับมันก็จะเห็นไหมครับมีวันหน้าเหลือง วันหน้าเขียววันหน้าอะไรนะครับแต่ก็ เป็นเนื้อเขาประมาณนั้นแหละนั้นเนื้อประมาณนั้นเลยนะ ก็มีเนื้อพวนคือมวลสารเขาก็หลักๆประมาณนั้นแหละครับแล้วก็มีผง ใบลานนะครับผงเกสรผงธูปผงว่านสบู่เลือดอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ ก็นะครับเนาะพระ นี่นะครับ ก็อ่านในหนังสือนะครับพระกู่นี้นะครับผมนะก็มีนี่ นี่นะครับ คือปีสองห้าสองหนึ่งนะครับเนาะวัดมีสภาพชุดมีมีสภาพทรุดโทรมนะนะครับ ก็คือหลวงคือหลวงพ่อหลอมเนี่ยนะครับ ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะครับเนาะท่านก็ คือแบบอยากจะหาทุนมาสร้างวัดนะครับเนาะมาบูรณะวัดนะครับท่านก็เลยไปบอกเรื่องนี้กับหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วก็ แล้วหลวงปู่โต๊ะนะครับท่านได้ทราบถึงเจตนาของหลวง ของหลวงพ่อหลอมนะครับนะรวมถึงเห็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนานะครับท่านก็เลยเอาพระ พระปิดตารุ่นนี้นะครับมาช่วยนะครับมาช่วยวัดลาดปลาเค้าสี่หลังนะครับผมนะ ก็คือพระรุ่นนี้นะครับเนาะท่าน ท่านสร้างเองนะครับเนาะท่านสร้างเองเสกเองก็คือท่านสร้างเสกมานั่นแหละ นะครับแล้วตอนนี้ ท่านก็เลยเอามาช่วยงานที่วัดนี้นะครับแล้วก็นะครับ ทางวัดลาดปลาเค้านะครับก็มี ก็มีสร้างพระในรุ่นนั้นด้วยนะครับที่ทางวัดมีเจตนาที่จะสร้างนะครับก็เลย เอามาช่วยๆกันนะครับแล้วก็พอมาเสร็จก็มาเสกซ้ำเห็นไหมครับมีผู้ทรงวิทยาคมอีกแปดรูปนะครับก็มีเห็นไหมครับหลวงพ่อสุดกาหลงนะครับพ่อพรหมขนอนเหนือนะครับ พ่อแช่มดอนยายหอมนะครับปู่เริ่มจุกเชอหลวงปู่คำมีนะครับ วัดถ้ำคูหาสวรรค์สายนี้หลวงหลวงหลวงสายนี้ก็ขังนะครับเนาะ หลวงปู่เหรียญบางละหงนะครับหลวงพ่อสายบางรักใหญ่นะครับผม หลวงสุหลวงหลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับแล้วก็มีหลวงปู่โต๊ะเป็นเจ้าพิธีนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เป็น เป็นข้อมูลคร่าวๆของพระรุ่นนี้ละกันนะเพื่อนๆนี่นะก็มา นี่นะครับก็อ่าเรารู้ประวัติแล้วนะครับพระปีสองหนึ่งก็นะครับมันก็แค่นั้นเองนะ นะครับเนาะพระปีสองหนึ่งมันก็เทียบเคียงกับเห็นไหมครับ สองหนึ่งถ้าเพื่อนพี่ๆที่ที่เล่นพระนึกไม่ออกนะครับแล้วก็หลวงพ่อกลวยอ่ะเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเกสรดูไข่ดินะครับดูความคมดินะครับ หรือไม่ก็หลวงปู่โต๊ะนะครับ ปิดตารุ่นอื่นนะครับท่านก็มีปีสองหนึ่งท่านสร้างพระปิดตาเยอะนะนะครับหลวงปู่โต๊ะเห็นไหมครับ นี่นะนี่นี่นะครับผม นี่นะครับ นี่ ด้านข้างก็เห็นไหมครับรอยคูดนะครับการสร้างของพระนั่นเองและดูไข่ เห็นไหมครับ ไข่เก่านะครับผมนะ ไข่เก่าเอ๊ะบางคนคิดว่าไข่เก่าเห็นไหมครับมันจะออกขาวๆเหลืองๆนะครับถ้าใครคิดไม่ออกนะลองไปดูพระใหม่ก็ได้ที่เป็นพระกล่องนะนะครับพระกล่องที่พระผงประมาณปีสี่กว่าห้ากว่าไข่ไม่ค่อยมีนะไข่ยังไม่ค่อยมีนะครับผมนะเพราะยุ่มไม่ได้ไง นะครับไข่พวกนี้มันก็คือ น้ำประสานนะครับเขามีความชื้นมีอะไรเขาเกิดการระเหิดนะครับเนาะ มันก็ขึ้นมาตามผิวเห็นไหมครับมันก็เป็นไข่นะนี่นะครับเนาะมันก็เป็นเรื่องที่ เป็นปกติของการ ของหลักวิทย์นะนะครับเนาะมันไม่ได้ประหลาดอะไรเลยนะครับเนาะพระใหม่ใช่ไหมครับมันก็ใช่ไหมครับ มันก็เป็นพระใหม่มันก็ยังไม่มีไขอะไรคราบไขความเก่าอะไรนะครับมันก็เป็นธรรมดานะครับผมนะ นี่แล้วดูยันนะครับเห็นไหมครับความคมชัดของอาราเรียกยันนะครับแล้วดู ไขความเก่าเห็นไหมครับ นี่ นะครับผม ก็นะครับเพิ่งได้มาวันนี้ไม่ได้มีเพิ่งได้มาวันนี้ก็ ระหว่างรอก็นั่งมองซ้ายมองขวาก็ไม่รู้จะทำอะไรเห็นพระพอดี นะครับก็เลยไม่ได้ไม่ถึงไม่ได้เอาเตรียมกล้องเตรียมอะไรมาไงนะครับสายไมค์อะไรก็ไม่ได้เอามาเพราะไม่ได้ตั้งใจไงเพราะไม่ได้ตั้งใจจะ ถ่ายคลิปนะครับเพราะวันนี้ยุ่งงานก็ปกติจะลงคลิปสายๆนะนะครับคนที่ คนที่ชมพระส่องพระกับผมก็จะรู้ดีนะครับแต่วันนี้ยุ่งงานตั้งแต่เช้าเลย นะครับก็ไปงานไปอะไรแล้วก็ คือคิดว่าวันแรกคือที่แรกอ่ะ คิดว่าวันนี้จะไม่น่าจะได้ลงคลิปนะครับเนาะก็ แต่พอดีมาก็ ระหว่างมานั่งรอนะครับมานั่งรอเด็กๆนะครับไปฉีดวัคซีน ไอ้ไข้หวัดใหญ่นะครับเนาะเพราะ ฉีดกันไว้ก่อนนะครับเพราะเด็กจะเปิดเทอมเนี่ยกลางๆเดือนเนี้ยนะครับเนาะ นะครับถ้าไปฉีดใกล้ๆก็เดี๋ยวเกิดมีอาการแบบข้างเคียงนะครับเนาะเพราะบางคนฉีดแล้วก็ดีนะครับฉีดแล้วก็คือไม่ได้มีอาการข้างเคียงแต่บางคนฉีดแล้วบางทีก็เป็นไข้นะบางทีนะเหมือนร่างกายเขา คือฉีดวัคซีนพวกพวกเนี้ยพูดตรงๆนั่นแหละนะครับก็เป็นการเหมือน รับเชื้ออ่อนๆนะครับรับคือรับเชื้อ ที่ ร่างกายเราเหมือนไปกระตุ้นให้ร่างกายเรารู้รู้จักกับเชื้อโรคตัวเนี้ย คือรับไปน้อยๆนะครับร่างกายรู้จักร่างกายรู้จักวิธีรับ คือวิธีต่อสู้กับมันนะครับเนาะใช่ไหมครับ พอร่างกายรู้จักมันแล้วก็เหมือนมีการต่อสู้กับมันแล้วก็เวลาเป็นขึ้นมาจริงๆนะครับบางทีก็ไม่ได้เป็นอะไรบางทีก็ เป็นแล้วก็หายก็หายไวประมาณนั้นนะครับในการฉีดวัคซีนนะครับเนาะ มันก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ นะครับ ก็ดูนะเพื่อนๆนะพระนะครับ นี่นะครับพระแท้มันก็ไม่ได้ดูยากดูอะไรนะพี่เห็นไหมครับ ก็มีไขมีอะไรของมันนะครับเนาะนี่นะครับ เนี่ยนะแล้วก็ เนื้อหานะครับวิธีการสร้างนะครับในยุคนั้นมันก็เปรียบเทียบกับ ถ้าใครแบบไม่เข้าใจก็เอ้ยพระยังโฟโต้ยังไงก็หลวงพ่อกลวยอ่ะ ใช่ไหมครับก็เนื้อผงเหมือนกันน่ะหลวงพ่อกลวยวัดราชนัดดาอย่างเงี้ย พระยังไม่ได้แพงนะนะครับพระปีหนึ่งกว่าๆนะครับมันก็เนื้อผงเหมือนกันน่ะนะครับเห็นไหมครับ แล้วไปดูเทียบเนื้อผงดิ ถูกไหมครับ มันก็มีธรรมชาติอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับแล้วมันจะมีไขเห็นไหมครับไข เนี่ยนะมันมีแบบ พระมันก็อยู่ประมาณนี้นะมันมีมันไม่ได้แบบ ยากเย็นประหลาดอะไรเลยบางทีต้องแบบเฮ้ยต้องยากเย็นนะมึงจะดูมึงต้องมาถามกูนะมึงต้องมาออกใบนะมึงต้องมาเสียเงินออกใบนะอะไรก็ไม่รู้บางทีแบบ ใช่ไหมครับบางทีมันเปรียบเทียบได้อะนะครับเนาะ นะ เนี่ยนะครับมันมันประหลาดไหมนะดูความคมชัดของเลขยันต์ใช่ไหมครับ พระแท้นะครับพื้นฐานมันก็คล้ายๆกันนะ นะครับมันปีการสร้างปีเดียวกันมันก็สร้างเหมือนกันนั่นแหละ ถูกไหมครับ เออมันก็ประมาณนั้นน่ะนะนะครับ เทียบเปรียบเทียบกับเนื้อหาในยุคนั้นนะครับเนาะแล้วก็วิธีการสร้างในยุคนั้นนะครับ คือเราคิดเราเปรียบเทียบได้นะครับเนาะเออหลวงพ่อนี้ ท่านเป็นเกจิยุคนี้หลวงพ่อนี้มีออกรุ่นนี้แต่บางทีอ่ะผมไม่เข้าใจนะครับ สมมุตินะครับเนาะพระปีเดียวกันนั่นแหละสมมุติพระปีสองพันห้าร้อยแล้วกันนะครับเนาะ พระปีปีเดียวกันนะครับแต่บางองค์แพงแพงบางองค์ถูกถูก นะครับและองค์แพงแพงแพงทำไมมันดูยุ่งวุ่นวายจังนะครับเหมือนสมเด็จโตอ่ะ ถูกไหมครับพระสมเด็จโตเถียงกันผมบอกแล้วนะครับพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระที่จบยากนะครับเถียงกันไม่รู้จบจบจากสิ้นถูกไหมครับ มันอย่างนั้นมันอย่างนี้มันต้องเป็นสิบล้านมันมีน้อยนะมันมีพิมพ์น้อยนะมันต้องมาอย่างนั้น นะครับแต่ทำไมสมเด็จวัดพับอ่ะ เออนะครับ สมเด็จวัดพับเก่ากว่าสมเด็จวัดระฆังนะ นะครับทำไมจบได้อ่ะ เออทำไมซื้อขายกันได้อะครับไม่เห็นมีปัญหาเลย นะครับสมเด็จหลวงปู่ปั้นวัดสะพานสูงอ่ะ ถูกไหมครับทำไมจบกันได้อะครับ หลักหมื่นทำไมจบกันได้อะครับบางคนเอาหลวงปู่ปั้น ไปซ่อพิมพ์เป็นขายวัดระฆังก็มีเพราะเนื้อหาเก่าๆไงแล้วทำไมจบได้อะครับ จะมีแต่ปัญหากับพระแพงๆเพื่อนๆพี่สังเกตไหม นะครับเนาะอันนี้ก็อยากฝากนะแต่จริงๆมันคืออะไร ถูกไหมครับคือเราผมหมายถึงว่ามันเทียบเคียงเนื้อหาได้ไงสมเด็จหลวงปู่ปั้นเขาก็บอกอยู่ว่าเซียนโบราณเขาเอาไปซ้อพิมพ์ขายสมเด็จวัดระฆังนะครับ เอาอย่างนั้นมันก็ใช้ดูเป็นเนื้อคูสมเด็จวัดระฆังได้คือถูกไหมครับ นะสมเด็จวัดพับอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เออนะครับ สมเด็จวัดพับนะครับเนื้อหาเอาคล้ายๆพวกบางขุนพรหมนะครับใช่ไหมครับ มันเทียบเคียงได้ไงครับ มันก็ประมาณนั้นเองนะมันไม่มีนะความหมายผมนะครับเนาะ นะครับมันเทียบเคียงได้นะครับมันไม่จำเป็นที่แบบเอ้ยเวลาแพงๆอะไรมันมีปัญหาชอบแบบมีปัญหากันนะครับแต่จริงๆมันก็หนีไม่พ้นในเรื่องเดิมๆนั่นแหละนะครับนะพี่นะ ดูธรรมชาติเนื้อหาธรรมชาติการสร้างนะครับอยู่ยุคนั้นไหมอะไรไหมมันก็แค่นี้เองนะครับผมนะก็โอเค เพื่อนพี่นะครับคุยไปคุยมาก็เพลินนะครับว่าจะสั้นๆนะครับเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่นะครับเนาะ เช่นเคยนะครับที่แวะรับชมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ